ตอนนี้มาถึงอ่าหมองเก็บหอยแครงแล้วพี่น้องครับ
แต่ว่าเอามาสวยคุณไทย
มันสวยมันยานน้ำมันเกินแต่พ่อได้โยปลาตีนปลาตีนปลาตีน
ปาตีน
ปลาตีนปลาตีนอ่าปลาตีน
ปาตีน
ปลาตีน โอ้
เตรียมลงเลย
เลยไปเลย
เร็วๆเดี๋ยวมันจะช้าใช่ไหมคะ
จะทำมันเม็ดดิน
ครับ
เดี๋ยวน้ำมิดดินเดี๋ยวไม่ทันเร็ว
วิธีเอาตัวรอด
ๆ ไปเลยย้ำๆเลย ลุงบอยย้ำแล้ว
ลงนี้ลูก หนูไม่ลงเหรอ
นี่ได้ได้แล้วได้แล้ว
อ่าเหรอได้
เอาดีใจด้วย
เฮ้ยต้องลงไปแล้วครับ แต่เรากล้องเราลงไม่ได้นะครับ
เออ
หอยแครง
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไงอ่ะ
ย นี่ไงเอาถุงไปเลย เดี๋ยวเอาถุงไปใส่
มันต้องเอาอันนั้นมา มา มา มาให้เราอีกอ่ะ
มีกระดานอันเดียวเหรอคะ มันน่าจะมีเชือกเนาะถึงเราลากกลับมา
เนี่ยคุณลุงไปเลยอ่ะ โอ้เราไม่ได้เอาน้ำมาเลยเหรอหืม
โอ้ขอหา
แป๊บเดียวเลยเหรอคะ
ผู้ชายตัวเบา วิ่งได้นะเนี่ย
ชั่วโมงไหมคะ
เอาไหม
อ้าวมันไม่ถึงชั่วโมงนะ เร็วๆเลย
ยามเอาตรงไหนอะตามรูรู
ชีวิตกูให้รอดก่อน
ยังไงเอ่ยคนนี้
อ๋อขยำแบบนี้
โคนมันดูด
ระวังระวัง
เออ
เรามาเอาสนุก
เออได้ละขยำไป
ในแล้วลงไหม
มาแล้วอันแน่
กลับไปกินหอยเซอรี่ที่บ้านอยู่
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุก
ขึ้นมาตามแล้วอะ
สนุกสนุก
วันนี้ได้กี่กิโลแล้ว
ไปไม่ได้
อ้าทำไมดูเซียนจังเลย อันนี้ก็หาแบบจริงจัง
เรามาสายเนาะ
สายสาย
เขาบอกว่าให้มาให้มาเช้า
อะ
อีกสองสามวันแจ๋ว
คุณคุณยายระวังแว่นจบมานะ จะโดนจมูกแล้วน่ะ
มันไปไม่ได้อ่ะ พี่ไม้มานั่งนี่ไหม
ก็อย่าห่างไม้ดิ
ไปไม่ได้ขึ้นมาขึ้นมาบนกระดาษ
อาการเป็นยังไงคะ
ว่ากระดาน
บอกกล้องหน่อย ทางนี้สบายมาก
เก่งมาก
อะไรเนี่ย รู้แล้วทำไมหอยแครงถึงแพง
โอ้ยโลละสามร้อยเนี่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 ย
ขึ้นกระดาน
ฮะ
ขึ้นกระดาน
นั่งรอเรืออยู่ตรงนี้เหรอวะ
เอาขยำไปเรื่อยๆไป
พยายาม
เหนื่อยมากเลยครับ
คุณลุงมีเทคนิคการหาไหมคะ
มีครับไปอยู่ตามรู
ตามรูรู
เรามันขยำไปเรื่อยๆไปเออ
อืม กว่าจะครบโลเนาะลุงเนาะ
เออ มันนานตัวมันเล็ก
อืม นี่ ผู้เชี่ยวชาญในการหาควานควาน
อ๋อ อันนี้เขาเอาไปเขาเอาไปเลี้ยงใช่ไหม
ได้ไปเลี้ยงใหม่
เขาเอาไปเลี้ยงอีกทีหนึ่งเจ็ดแปดเดือนถึงจะได้ตัวใหญ่ๆที่เรากินอ่ะอ๋อ
แล้วก็เลี้ยงต่อให้ตัวใหญ่นู่น
ได้ถ่ายเลยน้องวายซูมซูม
โอ้โหเอาถุงมาที่ไม่เอาถุงปุ๋ยมาใส่
ฮะ
ว่าถุง
ปลาตีนนะคะ ใครไม่รู้จักปลาตีน
เราก็ลืมเอา คนถุงใหญ่เหรอ
ฮะว่าแดดไม่รู้
ไปไหนแล้วไม่รู้
เป็นยังไง
นี่ไง
ฮะ
น่า
เป้าแตก
อ้าว
ของไผ่เบิ่งเอาเด้อ
จ้องเอาตรงนั้นเลย
ขอซูมหน่อยค่ะ ขอซูมหน่อย ขอซูมหน่อยค่ะ
ลุงบอกมาเอากางเกงลุง
จะเรียกอะไรก็ได้นะ
อ้วน ทำไม ได้อะไรอ่ะ อันนี้คือ
อ๋อแมงดา
ฮะนี่ อ้วนแมงดา
ลูกมัน
ลูกแมงดา
ตายแล้ว
นะครับ
ตายแล้ว
มีแต่เปลือก
ถ้าไม่ตายก็ไม่ได้เนาะ
แมงดาไม่ตายคนนี่เราจะตายเดี๋ยวดูนี่ยังดีเนี่ยน้ำไม่ท่วม
นับจำนวนสมาชิกด้วยนะ หันไปอีกทีจมไปแล้ว
เนี่ยก็อย่างตาม
ยังเงียบๆเนี่ยโอ้ยแม่หมวกเหมือกไปหมดแล้ว
เอาไผ่มาเนี่ยนางมันเสียเอ้ย
ได้อะไรไหมน่ะ
ได้หอยสองตัว
เรามาสนุกนะ
เคยเค
บอกแล้วไปที่ไหนก็เก็บเอากินซื้อเอา
ย ตะเกียกตะกาย
แสดงว่าเขาเขาส่วนมากก็เลี้ยงใช่ไหมคะคุณลุง
ที่ไหนอะ
ที่ที่เราซื้อกินตามตลาดอ่ะ
เออเขาเลี้ยงเลี้ยงให้ตัวใหญ่
ก็จะได้มาซื้อ
อืม
สวัสดีครับ งืองักงัก
มันเป็นงัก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 
วันนี้ไม่ถอนวันนี้มาปลูกก่อน
วันนี้มาปลูก
ฮะ
วันนี้มาปลูก
ยังไม่ถอนมาปลูกก่อน
ขายกิโลละสี่ร้อยโลเนี่ย เอาแล้วทำไมคุณลุงไม่ไม่เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ มันอยู่ที่รู
ฮะ
มันอยู่ที่รู
ก็มันอยู่ที่รูไง ก็บอกแล้วมันอยู่ที่รู
อยู่ตามรู
เอาในถุงนะ
โอ้ย
พอเจอรูล้วงเลย
เสียพลังงานเปล่า
ทางนู้นเนี่ยหาจริงจังมากเลยทางนู้น <laughs> ทางนู้นเหมือนจะหาไปเป็นธุรกิจ
ได้ปะ
อ่าหกตัวแล้วหาหกตัวแล้ว
มันอยู่ตรงรู
มานี่ถามลุงเรือง
แล้วแล้วแล้วหนูจำคนนี้ได้ไหมรักกระเทยเนี้ย
จำได้
เออเดี๋ยว
ก็เนี่ยแหละ
เดี๋ยวเขาลากให้เราอีก
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวได้เราอีกใช่ไหมอ่า
เฮ้ยเขาลากให้เรา
มามามา ฮะใส่ไหนอ่ะ
แล้วตรงที่เขาเลี้ยงมีไหมครับ
นู่นน่ะตักกระต๊อบหลังเล็กยังไงนู่นน่ะเขาเลี้ยง
ไป
ดูอีกแล้ว
เดินลงไปข้างหลังอ่ะมัน
นี
สาม่ สี่ตัวห้าตัวมันตามมาพรุ่งนี้ทำอะไรบ้างวะ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมฝาตีน
อืมป้า
อ๋อพี่น้องครับ
ทักษิณทักษิณดู
ปาตี
รู้แล้วเข้าใจแล้ววิธี
ไหนยังนั่นน่ะ ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองน่ะ
อ่าหอยแครงเป็นอย่างที่แพงนะครับกว่าเพิ่นจะเลี้ยงนะครับอันนี้คือพวกผมมาหาธรรมชาตินะครับไงครับ
เอ้ยเสียดายไม่ได้ถ่ายปาตีนอ่ะ
แต่ว่าคนพื้นที่เพิ่นอาจจะมีมีวิธีหา หรือความคุ้นเคยนะครับ ต่างกันสำหรับเราเคยหาแต่หอยจุ๊บหอยเชอรี่
ไม่เราเรามาเรามาสายด้วย
หอยปัง แล้วก็มาสายน้ำครับน้ำขึ้นแล้วทำเวลาว้ายไง
ไง
ทางทีมงานบอกแล้วว่าให้มาเช้าๆเรามา
นี่ครับ
เนี่ยเมื่อกี้พอ เมื่อกี้พอกี้พอเราลงเรือนะแค่เรือนะมาน้ำ
ไปนี่
ไม่มันมาสาย
มานี่แหละ
คุณลุงแท็กซี่นะคะ คนนี้คุณลุงชื่ออะไรคะ
เรียกกันเตียเตีย
คุณอะไรนะคะ
คุณเตีย
คุณเตีย
คุณเตียคุณเตียอ๋อ
คุณเตียน่ารักมากเลยดูไปไหนก็พาไป
อ่านี่
เราไม่เก็บนะคะ เรานั่งรถแท็กซี่เล่นเฉยๆ นี่เข็นมาให้ด้วย ขอบคุณค่ะ
น้าเมียดมันก็ไง
เราจะมาถ่ายรูป
ถ้าเราว่าถ้าถ้าระบุเหนื่อย
นอนมัน นอนมันจะรู้สึกสบาย
อืม
อันนี้ลูก
หอย
เห็นไหม
โอ้ย อัน
โอ้โอ้
ความอ้วนน่ะ
น้อยอันนี้
เห็นไหมทีนี้น่ะ โอ้ย นอนกินไปไม่ได้
หอย
หอยสัง
หอยใหญ่ไหมคะ
อันนี้หอยสัง
หอยใหญ่ไหม
หอยกะจิลี่
หอยใหญ่ไหม
หอยสังหอยสัง
หอยกะจิลี่
แล้ว
หอยสังกินไหมล่ะ
นี่
ได้
สิ่งมีชีวิต
อ่ะเราไปใกล้ๆไม่เห็น
นี่ว่ายน้ำแล้ว
สองสามตัวเลย
ไหนอ่ะอู้นู่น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 
นี่ไง เนี่ยชายน้ำเยอะแยะเลย
นี่นี่นี่น้อง
นู่นชายน้ำมาว่ายใหญ่
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 
ปลาตีน
ในแพร่ในแพร่ตัวเป็นแขนเลยนะ
ปลายังอยู่เป็นครู่ทำไมเรานั้นอยู่เป็นขี้
งูยังไม่เกิด
มันไปเป็นคู่เอ้ย มันกระโดดด้วย
นี่
นี่นะคะปลาตีน
น่ากระโดดขึ้น
นี่เริ่มเซียนแล้ว เริ่มเซียนแล้ว เราเปลี่ยนจะเก็บหอย เปลี่ยนไปเก็บปลาตีนก่อนดีกว่าไหมเยอะจังเลยตรงนี้
เออ ใช่ปลาทูนเยอะเลยอ่ะ
มันใกล้ป่า
พร้อม เรียกเลย
ที่รักอย่าปล่อยไว้ที่นั่นนะ
จะอยู่ที่เกาะ
ค่ะ
ตอนนี้ลุงก็อยู่เกาะเหมือนกันเกาะพ่อกับแม่กิน
ได้เยอะไหมคะ
เอาไม่ไหวเลย
มานั่งนั่นน่ะ
คนเรียก
ไฟไฟ
แม่เยอะไหม
เหนื่อยมาก
ฮัลโหล
ได้ประมาณยี่สิบกิโลอะค่ะ
ขอดูยี่สิบกิโลหน่อยค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
ไหนไหนโชว์โชว์ฝีมือยี่สิบกิโลหน่อย
ยี่ ไม่ไม่ยี่สิบกว่าโลแต่ว่าอยู่ร้านค้าค่ะ ร้านค้าค่ะ
ยี่สิบโล
ยี่สิบกิโล
เมื่อกี้
ยี่สิบกว่าลูกค่ะ
ยี่สิบกิโลเมื่อกี้มีคนมาขอซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ
อ้าวแต่สนุกสนุก ค่ะ
อ๋อเจ้าของมาขอซื้อไปแล้วก็เลยไปส่งแล้ว
ไอ้ยี่สิบยี่สิบโลนั้นเขาซื้อไปแล้วค่ะอันนี้กว่าค่ะ
ใช่เราเราเรา
ขายไปแล้วสิบแปด
เอาเอากว่าเก็บกลับบ้านค่ะ
เราขายไปแล้ว
ขายไปแล้วสิบแปด
ขายไปแล้วสิบแปดสิบแปดลูกนะเมื่อกี้ สิบแปดโล
ขายไปแล้วมีคนมาซื้อ มารับซื้อถึงที่
มาแล้วฝั่งนู้นนะคะสถานการณ์เป็นยังไงไม่รู้
แป๊บหนึ่ง
สู้ๆนะคะ ไม่ไม่ต้องกลับบ้าน
น้องแมทบอกเป้าแตกอยู่
แป๊บหนึ่ง
เปลี่ยนชุด
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้นะน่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 ะ
ผลงานพวกเราอะ
เมื่อกี้ลุงเขาวางให้ไม่เหรอไม่ใช่
เยอะอยู่นะ เอาไปรวมกันเดี๋ยวเอาไปรวมกันเลย
เออ ของยายอยู่ไหนของยายสอน
ไม่ได้โม้
นี่เรามารวมกันแล้วนะ
อย่างนี้ไม่ได้โม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ นี่เห็นไหม ได้อยู่
ได้อยู่
อาจริงเหรอคะ มาได้มาจากนู้น
เบื้องหลัง
ได้มาจากไหน
เบื้องหลัง เบื้องหลัง
นี่
โอ้
อ๋อมันจะขึ้นเรือ
อุ้ยมันจะขึ้นเรือ
มันจะขึ้นเรือ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้วน
โยนไกลๆเร็ว
โอ้
ครับเอาเอาเอามัน
อันนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าไงอะ
ไฮลิง
ๆได้ด้วยอะไรอะไรต่อไป
อ่าขอบคุณครับ
รอเอาลูกรอเอานะ
มามามาทางนี้ด้วย
ครับช่วยกันช่วยกัน
เอาพี่ใหม่ด้วย
อันนี้ให้อาหารลิงหรือว่าขว้างอาหารลิงคะเนี่ย
นี่นะคะ
เอาไป
อาหารเล็กก็ต้องเป็น
เอาไปอันนี้ตัวหนึ่งนะ
แก้ว
อ่า
นี่เราต้องรีบโยนนะ
อ้าปากว่า
เพราะว่าไม่อย่าง
อ้าปาก
ตัวใหญ่สุด
นั้นอ่ะเดี๋ยวน้องจะขึ้นมาหาเรา
โอ้ย
เราต้องพลาด
ต้องคว้างไปไกล
เอาลูก
โอ้น่ะกำลังกินเลยอร่อยแซ่บเลย
ดูนู่นน่ะมากันเต็มเลย
ว่าหลบหน่อยปลาไปให้ถึงนู่นเลย
โอ้มันเหมือนคนเลยวะ
ๆโอ้ยอย่าตีกัน
ตีกันตีกันมันไม่ถึงมันอ่ะไอตัวเล็กอ่ะ
เพื่อนไหมเนี่ยอยู่ใกล้กว่าเพื่อนเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อ่ะสด
เอาลูกมันหายใจได้เลยอ่ะ
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาถึงปุ๊บหยิบโทรศัพท์เด้อ
เอาโยนโยนต้องโยนกลับ
ต้องโยนให้เขา
โยนไกลๆครับโยนไกลๆหน่อย
อย่าลืมโยนโทรศัพท์ที่นะ
ไม่ไม่ไม่ไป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  นู่น
มีตัวเล็ก
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้วค่อยก่อน
ไม่เอาลูกไม่เอา
นี่นี่นี่
อาหารนิ่งแล้วครับ
โอ้ยลูกลูกเขาจะจมน้ำไหมอะ
แหม เขาก็เขาก็เก่งของเขาละธรรมชาติเขา
ลิงเยอะเลยนะคะ
เยอะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
จะเลยตน
มีอีกไหมอะ
อาหารให้ลิงแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็จะไปขี่อะไรนะสกีเหรอ
สกี
สกีสกี
ใช่ไหมคะ
สกีน้ำ
ต่อไปเราสกีใช่ไหมคะ ต่อไปเราเล่น
เป็น
อ๋
สกี
เป็นสกีกระดาน
อ เป็นสกีแล้ว อุ้ยวิวดีน้อง
วิวสวยปะ
สวยสวย
วิวสวยวิวสวย
มันอันนั้นมันก็คือกระดานที่เราเอาไปงมหอยเมื่อกี้
เราเตอร์ขี่นี้แหละใช่ไหม
อะตะกี้นี่แหละ
อ๋อ ไอ้บัตกี้
แมน
โอ้
นี้
ต้องขี่แผ่นนี้ละ
บ่แม่นเพิ่นบีบบ่แม่นเรือลำนี้บ่สะเทือนน้ำสะเทือนบก
อันนี้แหละ อันนี้น้ำเมื่อกี้บอกไง
อะ อันนึงว่าเรือลำเฮานัง
อ๋อ แล้วก็จะไปปลูก
อ๋อ
เอ่อ อะไรต้นกงกลาง
ขี่อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปนะเนาะปลูกต้นโกง
ไปปลูก
ไปปลูกต้นต้นกงกลาง
กลาง ลงลงเลยปะจ้ะ
ลงเลย
ลงเลย
เอาบันไดไหมหรือลงเลยเลย
ลงเลย
อ่า
ลงลงลง ลงดีๆนะลงดี
ลงเล ย เออลงดีๆนะ
กำลังปวดฉี่พอดี
ลงดีๆนะติ
อันนี้เลื่อนลงมาหมดเลย
อ่า
แล้ว
เอาแล้วครับผม
ไม่ อันนี้เรามีอยู่ทำไมเราไม่เอามาขากล้องเราอะฮะขากล้องเราอะบอกมานะ โอ้ยไข่
ๆอันนี้ตาไอ้ปอยฝ้ายแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้วอ้า
มามามาตัวซื้อใหม่
เอาไปครับเอาไปไปปอยฝ้ายเอาไปแล้ว
เรากระดานแล้วจมยืนตรงน้ำดำขาดคู่ตัวตรงตรงตัวตรงตรงโอเค
สวยครับ โอเค
ปาดพอปล่อยป้าแล้วไปไกลเลย เออโอ้นึกว่าอะไรนึกว่าช้าง